แม่งยิ้มอะไรอ่ะ สวยขนาดนี้
ก็นึกว่าลมณ์ดีจะร้องเพลง
วันนี้งดเสียงปิดวาจา
เป็นไรเลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
อุ้ยเขาแบบว่าเด่นนะพอช่วยเหลือมาเนี่ยเขาท่าอยู่นะ
ก็ดีแล้ว
คือแบบว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเรียกเด่นมาเลยนะ
เรียกมาทำอะไรแม่
แม่จะให้มันบีบมันนวดแม่หน่อย
ไอเดน
มาปรนนิบัติแม่สักหน่อยสิ
พี่
นี่แม่เขาเรียกเองเนี่ยให้มาบีบมานวดเขาหน่อย
ให้ผมมานวดอะเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนพี่ผมไม่เคยนวดใครเลย
แม่มันนวดใครไม่เป็นเลยแม่
อ้าว โดสอนงานเด็กใหม่หน่อยได้ไหม
มันทำแต่งานสวนงานบ้านนวดมันไม่เคยเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่สอนงานให้
ใช่ ได้พี่
พี่เนี่ยนวดให้แม่ประจำ เดี๋ยวเชิญคุณหญิงแม่ขึ้นแท่นนอนให้ตามสบาย ดีๆไปเอาหมอนมา2 ใบ
เอาไม่สองใบ
ใบหนึ่งหนุนหัวแม่
อีกใบหนึ่งอ่ะ
หนุนตูด
เฮ้ย
เส้นแม่จะได้ลอยขึ้นมาหนูจะได้กดเส้นลงไปนอนแม่อย่าเก่งไอเด่นดูเด่นตั้งใจดู
ดูนะเด่นจำนะลูกนะ
ได้พี่แม่
ครับคุณนาย
แม่ทำไมวันนี้ตีนเขอะจัง
เออมาเฉอะแฉะ
เปียก
โอ้ยเศรษฐีเนาะตีนเนี่ยก็ดำนามา
เออนะ
โอ้โห
แม่เข้าใจจำ
เออกูปัดแล้วเรียบร้อย
อันนี้นะโอ้โหเส้นแข็งปักเลยแม่ต้องคลายเส้น
เออเออเออ โห
โอ้ยมึงเป็นอะไร อ้าวจิ๊บไผ่นั่งอื้อเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวอื้อไปแล้ว
ใจ
ตกใจเลยไม่เคยเห็นไงบ้า
ไม่เคยเห็นนะเด้
มันไม่เคยนะแม่นะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นหรอก
แม่ว่างๆเซลฟี่ส่งมาให้แม่งดู
ไม่ต้อง
เส้นมันมีอยู่3 เส้นมี3 ประตู
อ่าฮะ
ประตูลม
โอ้มีความรู้
ประตูระบาย
ประตูระบาย
ประตูน้ำ
ประตูอะไรนะ
ไม่ต้องเสือกนอน
อุ้ย อุ้ยวันนี้สาวหมัดเลยเว้ย
ถ้าพร้อมแล้วไป
โอ้ย
โอ้
มีท่าใหม่ด้วย
แม่หลบไหมคะ
หลบไหมแม่
ไม่หลบได้ไงล่ะพูดท่าเข้ามาตกใจหมด
กำลังจะเปิดประตูน้ำเลยไปเด็กดี
เด็กดีดีกว่า เด็กดีเป็นปะเนี่ย
แบบนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
เด็กดีดีกว่า
เออ
เ
มึงจะล้มไปทั้งตัวเลย
ออ
ไม่ชินเตียงว่ะ
มึงก็เล่นอยู่ทุกคืนเนี่ยควาย
ล้มทับก็ดี
ยอม
มึงเล่นอะไรกัน
จะนวดได้ยังเนี่ย
นวดให้แม่แก
มองอะไรกันเนี่ยสงสัยอะไรกันเอ้า
อะไรอ่ะ
ไอ้พี่ มึงนี่มันเลวจริงนะ
ไม่ใช่มันจะได้นวดให้ไง
มึงจะถกทำไมเนี่ย
ไม่ได้ถกเถียง
เนี่ยถกเถียง อ่ะค่อยๆจับด้วยนะ
ได้จับ
เส้นแม่แบบว่าตอนนี้มันตึงมาก
เอง
โอ้ยยัง
ยังไม่โดน เตรียมร้อง
เออกูซ้อมร้องไว้อย่างดี
เห็นกูเป็นกระสันมั้ง
ยังไม่โดนเลย
โอ้
แม่อีกนิดนึงแม่
วู้ นี่ก็จับเส้นแล้วเนี่ย
แม่เรียกชื่อโดด้วยแม่
เฮ้ย พี่โด
โอ้ย โอ้ย
เป็นไงมั่งอะ
ได้ข้อมูลเต็มเลยวันนี้
ทะลึ่งแล้วมึงเนี่ย
ไป
เบาเชียว
คุณแม่ระวังนะคะ
นี่ก็ดีอ่ะ
ผู้ชายไว้ใจยาก
ค่อยๆนวด แย่ เฮ้ย พูดพลาดกับกูอีกแล้วมึงเนี่ย
มึงดึงกูทำไม
กูยังไม่ได้ดึงมึงเลย
เด็กดีอ่ะ
ว่าไงแม่
ไม่อ่อนโยนกับแม่เลย
ไม่ได้หรอกเด็กดีต้องดุดัน
สุดยอดอย่างเงี้ยแหละแม่ก็ชอบไปเด่น
มา
ไปไอเด่นทำเป็นไม่เคยไป
เออเด่น เอ้ยเด่นยิ้มหวานเลย
ผมไม่เคยจริงๆ
โถ่
เอาละวะ
จริงๆเอาพี่ผมไม่เคย
วันนี้เปลี่ยนคนนวดด้วย
ไอ้คนเก่ามันบางไอ้นี่ยักษ์แม่
น้ำหนักกำลังดี
อ่า เริ่มแรกเลยใช่ไหมผมจำได้ เส้นมันตึง
ไปไอเด่น
ฮะ
แม่น่าจะเจ็บอ่ะ
แม่คุณนาย
มึงดูนี่แดงๆในสีลิปหรือเลือด
น่าจะเลือด
เป็นอะไรบ้างครับ
อะไร
โอ้โห
เป็นอะไรนะ
เจ็บแม่ทนได้
อ่ะ
ไอโด
ฮะ
วันนี้แม่ทำแกงโฮะ
แกงโฮยังไงวะ
จำได้จำได้
เออ
อันนี้คือประตูลม
ตัวลม
ประตูระบายแล้วก็ประตูน้ำ
ประตูระบาย
ประตูอะไรนะ
ไม่ต้องเสือกนอนไป
เฮ้ยของแท้
เอาปิดกูแล้ว
เป็นไงบ้างครับแม่คะ
สุดยอด
เอาปิดตะข้าง
มาจำได้เริ่มเลย นี่
โอ้โหฉีกซะมั้ง กัน
เฮ้ยเลยจังหวะ เฮ้ย
เอ้ยมาเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ไผ่นี่ก็หนักเหลือเกิน ตาย
มา
แม่กูขี้แตกตายแล้วมั้ง
หรือเปล่านะ เข้ามาเองหรือเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง
อันนี้ไก่สอนหลบหน่อยจะถีบพุ่มพวง
ใจเย็นก่อน
อะไรนะไม่หลบแล้วแม่
แล้วทำไมละรออยู่
โด
นะ
จับเต็มให้ดีหน่อยดีดีเมื่อยอ่ะ
ได้ เออนอนเลย
โด โด
โด โด
เส้นมันจม
โด
ใช่
โดทำแบบนี้กันดีไม่ได้นะ
ทำไม
นี่มันหูหนำดิ
อะไรของมึงหูหนำมึงเนี่ย
เฮ้ย เด่นฮะ
เป็นไงบ้างครับคุณนาย
ตอนนี้
โอ้โหไม่ต้องมาจับกู
คือแบบว่า
นี่กระโปรงเปิดหมดเลย
พอนวดแล้วว่าเส้นมันก็พอคลายแต่ว่าตอนนี้มันมีอาการแบบว่าแบบ ง่วงอ่ะ
มึงเห็นไหมเนี่ยง่วงสะท้องป่องเลยนะ
นี่คุณนายถ้าง่วงคุณนายก็นอนได้เลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมานอนด้วยกันได้ไหม นอนเป็นเพื่อนคุณแม่หน่อยนอนตักหน่อยค่ะ
ก่อนแล้วผมจะนอนด้วยได้ไงมันน่าเกลียด
เอ็งนอนไปเถอะข้าอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว
เออ
อยู่ด้วยนะ
เออมึงเชื่อกูดิ
ก็ได้ครับ
แม่เป็นเจ้าของบ้านแม่อนุญาตมาเลยเชิญค่ะ
ผมแล้วนอนตรงไหนครับ
ลิเกหยุดเล่นแป๊บนึงให้แกขับผ่านไปก่อน
เขามารับใคร
ใครก็มาบน
นึกจะมาก็พรวดพลาดมาดูสินะ
มารับใครมึงดูดีๆสิ
มารับคน
ตาดีๆช่วยแกดูด้วยเบรกอยู่ตรงไหน นั่นแล้วจอดข้างหน้าเลย
เอออ๋อมารับ
รับคน
เด่น
คุณนายนอนได้เลยครับ
คนนี้บึ้บบับอยู่อะเต็มไม้เต็มมือ
เรียกว่าอวด
อันนั้นอะไรอะอันนั้นน่ะที่โดโดมาน่ะ
อะไร เนี่ยเหรอ
น่ะเออ
อ๋ออันนี้เข็มขัดครับ
โห เข็มขัดขนาดนั้นไอ้นั่นขนาดไหน
ใช่
แม่อะไรไอ้นั่น
เข่าขาเนี่ย
เข่ามันก็ใหญ่อยู่
เออนอนหนุนตักนะแล้วไม่เคยนอนใครมันต้องทำท่าไงก็ไม่รู้
ก็คุณนายก็
ทำไงเนี่ย ไม่เคยนอนใครเลยเนี่ย
ขยับซ้ายขยับขวาแล้วก็นอนลงมา ก็
นอน
บิดซ้ายบิดขวาแล้วนอนลงมานอนได้ยัง
แต่ไม่เคยนอนไม่นอนใครเลยไม่
ก็นอน ลงมาสิ
โอ้โห ปิวเลย
เป็นไงแกงโฮะ
แกงโฮ
เรียกมึง
ฮะ
ใช่ ใส่โดไป
ขอบคุณครับ
ฮะ
นอนตรงนี้
อะไร
นอนตรงนี้
อะไรนะ
นอนตรงนี้
ไม่ได้ยิน
นอนตรงนี้
ไม่ได้ยิน
นอนตรงนี้
กูไม่ได้ยิน เมื่อไหร่มึงจะรำคาญกูสักที
ว่าเดี๋ยวต้องมีลงไปช่วยกันเข็นบ้างนะ
มารับนักกีฬาไปตีกอล์ฟ
ไอ้ตีก๊อกไหนลูก ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ไปแล้ว
รถไฟฟ้าไม่มีเสียง ไปแล้วนักกีฬาไปแล้ว
ช่วยด้วย
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนใส่ชุดกลับ
ไม่
แล้วไปเป็นหัวหน้าซ่องโจร
ไม่ทำลูกไม่อยากทำ
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ดาวอย่าบังคับแม่เลย
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ไม่ดาวแม่ไม่ทำลูกแม่ไม่ทำดาว
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด ไป
เดี๋ยวอย่าลูก
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่ เดี๋ยวไม่ใช่ดาวไม่ใช่ดาว
อะไรนะ
ไม่ใช่ดาว
ดาวชื่อกู
เนี่ยที่อยู่บนฟ้า ที่อยู่บนฟ้า
เครื่องบิน
อีเหี้ย เดือน
ไม่ใช่เดือน
แล้วมึงใคร
ดีดี ดีดี
เหม็นดีๆนี่แหละ
ไม่รู้
กลิ่นไม่ดีเลยกลิ่นมึงไม่ดีเลย ใครวะ
ดาว
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยนลูก
กูบอกให้
แม่ไม่เปลี่ยนดาว แม่ไม่เปลี่ยนลูก
ไม่เปลี่ยน
ดาวอย่าบังคับแม่เลยดาว
ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยว
มา
กูไม่ใช่เดือน
มึงจะพูดอะไรจะพูดอะไร
แกบอกว่าไม่ใช่เดือน
จะพูดอะไร
นะพี่นานี่นา
จะพูดผิดใช่ไหม
หัวหน้าเบาๆเดี๋ยวเบาหวานขึ้นอีก
พี่ขาเครื่องสำอางลบหมดเลย กูไม่ใช่เดือน
ใคร แล้วใคร
ดีดี ไอ้ขโมยขึ้นบ้าน
ดาว
ดุจังเลย
ดาวอย่าบังคับแม่เลยลูก
นึกว่าผ่านไปแล้วนะเนี่ย
บอกให้ไปเปลี่ยน
เดี๋ยวมาลงไปเดี๋ยว
ไปเปลี่ยนชุด
เฮ้ยมาตีอะไรกูแล้วกูไม่เกี่ยว
ก็มึงฝัน
ฝันอะไรมันฝันนอน
ด้วย
ไม่เกี่ยว
บอกให้ไปเปลี่ยนชุดไง
อีเดือนไม่เปลี่ยนชุด มึงไม่เปลี่ยนมันก็ตีกูนี่จุกปากตาปิ้นอยู่เนี่ยแม่ ไม่โหดจังเรา ดุจังเลยยิ้มมั่ง
ไม่ยิ้ม
ยิ้มหน่อย เต้นหน่อย
กูไม่เต้น
พี่จะพาน้องสาวบิดเป็นเป็นเป็นบิดเว้นเว้นเว้นไปกับมอเตอร์ไซค์ ไปกูร้องไม่ได้แล้ว
ร้องไม่ได้แล้วอยากจะร้อง
อีนั่นก็อยากเต้น
ใครอยากเต้น
นี่อีคนนู้นนู่น
ย้ายมาเต้น
ไอ้ฟุกจะเต้น
ไม่ต้องเต้นหรอกพูดชื่อยังผิดเลย
เด่น
แม่
เด่นช่วยแม่ด้วยเด่น
แม่
ดาวมันบังคับแม่ให้เปลี่ยนชุดดำและเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ แม่ไม่อยากทำ เด่นสัญญากับแม่นะว่าเด่นจะบวชให้แม่
เป็นสัญญาแม่
แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของเด่นก่อนแม่จะตายนะลูก
เป็นสัญญา
สัญญากับแม่นะเด่นนะ
สัญญาครับแม่
แม่จะรอ
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดาว
ช่วยแม่ด้วย
ไปหมดเวลา
เด่นช่วยแม่ด้วย
แม่ใจเย็นก่อน แม่
เด่น
แม่
ท่านผู้ชม
ช่วยด้วย
ดาว
ที่เคารพจะว่าความจริงก็ไม่ใช่
อย่าไป แม่
ความฝันก็ไม่เชิง และแล้วเจ้าเด่น ตกใจตื่นจากท่านผู้ชม
แม่ แม่ ไม่ดูเดือน
ไอเดี๋ยวโอ้โหแล้วฝนตกด้วย แม่ตกมาเมื่อกี้ <laughs> เปียก
เดี๋ยว พี่
ไอเด่นแม่ <laughs> เปียก
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ก่อนพี่ เดี๋ยวก่อนไม่ต้องหัวเราะอะไรทั้งนั้นคือตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่
อะไร เรื่องอะไร
คือผมฝัน
มึงฝันว่าแม่มึงมาหาน้องบังคับให้ใส่ชุดดำมาแซ่ไล่ฟาดแม่ขอให้มึงบวช
ใช่ เอ้าพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ได้ไงแล้วกูอยู่ในฝันกับมึงด้วย
พี่แต่ว่าผมรับปากแม่ไว้ว่าผมจะบวชให้แม่
เอาไงก็เอากันเว้ย
งั้นเอาไงพี่เราไปบวชด้วยกันนะ
ไป
บอกพี่ยาข้าห่วงใย
แม่
ความฝันยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนเป็นห่วงแม่เราดวงเดือน
แม่
จะไปดูพี่ไปดีกว่าไปพี่ไป
ไป
อ้าวแล้วไม่มีใครห่วงคุณยายกับ